พญามาเหยียบบ้าน นี่เขาเรียกอะไรพญามาเหยียบบ้าน พระอาจารย์ชื่อดังเมืองโคราชนะครับ อาจารย์ป๋อง
ตั้งแต่ทำไมไม่ ต้องบอกไปประทับบนไม้โต ต่อ เห็นถูกโจ
มังคลัง
มีอะไรที่สังเกตไหมครับอาจารย์
ทำไมเอากระดูกตัวไหนข้าผัก
จนนั่นก็เอาไปฉักถาดที่นี่ก็เลยควรมองเลยยังไม่ได้ว่าดี
เราต้องมาวางไว้ข้างนี้
ครับ
ก็
ลูก
อย่างที่ดีจะเจอเจอที่ดี จะเจอเจอที่ดี จะเจอที่เจอที่ดีนะครูข้างที่เส้นเยอะที่ สุเก อ้าวเป็นไงหรอกเป็นแค่เสียนเองหรอก
ใส่หัวใส่ ครับ
ชู มีเสนียดก็บ้าน ดี สาธุดีแล้ว ชาริติเส โอ้ยสัพ เทนะตติอิรสตินาชาริติอิรสติตินาชาริติสิริจมาธิโรยะคาเทวะภิกขุติโตโสทโภปัจจดานิเมชาชาริติ กูตัวใหญ่เก็บพ่นเยอะ